สวัสดีนะครับ เรามาเฉลยข้อสอบ Pre-test กันต่อนะครับ ข้อ 26 นะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของการหาปริมาตรนะครับ ซึ่งตัวปริมาตรเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ จัด ในหลักสูตรเนี่ยน่าจะเป็นบทเกือบสุดท้ายของเล่มในหนังสือที่เรียนนะครับ ไม่ว่าจะอาจจะเป็นป .5 หรือป .6 จัดว่าเป็นบทท้ายๆแล้ว ซึ่งณตอนที่ทำคลิปเฉลยเนี่ยยังไม่แน่ใจเลยว่า นักเรียนป .6 บางคนเรียนมาถึงหรือยังนะครับ หรือว่าป .5 บางคนได้เรียนมาแล้วหรือเปล่า หรือป .6 บางคน ตอนที่เรียนป .5 ได้เรียนเรื่องนี้มาก่อนหรือเปล่า เลยไม่แน่ใจว่าแต่ละคนมีพื้นฐานเพียงพอหรือเปล่าที่จะทำความเข้าใจกับตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จัดว่าเป็นข้อที่ยากที่สุดแหละ อธิบายได้ยากที่สุดนะครับ แต่ก็จะพยายามอธิบายนิดนึงนะครับ เผื่อว่ามีบางคนเข้าใจนะครับ ก่อนที่จะเข้าใจเรื่องปริมาตรเนี่ยให้เข้าใจมาทำความเข้าใจเรื่องพื้นที่ก่อนนะครับ พื้นที่เนี่ย เป็นการวัดอาณาบริเวณของ รูปที่มันเป็นแผ่นๆนะครับ เป็นแผ่นแบนๆเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมบ้างสามเหลี่ยมบ้างวงกลมบ้างอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะ ลักษณะเป็นตีตารางนะครับ แล้วก็จะมีสูตรเฉพาะ สำหรับการคำนวณว่าในนี้มีกี่ตารางนะครับ สูตร อย่างเช่นหาสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็เอากว้างคูณยาวอะไรเงี้ยถ้าทุกคนเคยเรียนมาแล้วก็พอจะ พอเข้าใจนะครับ แต่ตัว ปริมาตรเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นแผ่น แบนๆเหมือนสี่เหลี่ยมแบบนี้ นะครับไอ้แผ่นแบนๆแบบนี้เขาจะเรียกว่า2มิติ หรือใช้สัญลักษณ์ก็เขียนว่า 2D นะครับ2มิตินะครับ ก็คือเหมือนกับ มิติก็คือมิติตรงนี้ก็คือ d ตรงนี้ย่อมาจาก dimension นะก็แปลว่าขนาดเหมือนกับจะแบบว่ามี2อย่างมีขนาดอยู่2แบบคือเนี่ยด้านกว้างกับด้านยาวอะไรแบบเนี้ยนะครับ คราวนี้ถ้าเป็นเรื่องของปริมาตรคือการหา ความปริมาณของความใหญ่ของสิ่งของที่มันไม่ใช่ของแบนๆน่ะ มันเป็นของจริงๆอ่ะที่เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นอย่างเงี้ยอาจจะเป็นกล่องกล่องนึงหรืออาจจะเป็นอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง ดูเทียบแล้วเนี่ยอันนี้เขาจะเรียก 3D แล้วนะครับ มันก็จะมีด้านกว้างนะครับ แล้วก็มีด้านยาว ซึ่งคูณกันข้างบนก็จะเป็นพื้นที่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือพื้นที่ เหมือนเดิม พื้นที่ก็คือเป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับ คราวนี้แต่ว่าสิ่งของเนี่ยของจริงๆอ่ะมันไม่บางทีมันไม่ใช่เป็นแผ่นไงมันเป็นของที่แบบว่ามันมีความสูงตรงนี้ด้วย มันจะเป็นความสูง นะครับ ความสูงนะครับ คือถ้าวัดจากด้านล่างขึ้นไปข้างบนเขาก็เรียกความสูงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราวัดจากด้านบนลงมาด้านล่างอย่างเช่นสระน้ำเงี้ยนะข้างบนคือผิวน้ำใช่ไหมลง เราวัดลงไป ด้านล่างก็คือเขาจะเรียกเป็นความลึก เพราะฉะนั้นไอ้ความสูงกับความลึกเนี่ยทำนองเดียวกันนะครับคล้ายๆกันเพียงแต่ว่า อยู่ที่ว่าเขาพูด วัดจากข้างบนลงข้างล่าง ก็เป็นความลึกวัดจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเขาก็เรียกความสูงนะครับและไอ้ความสูงตรงนี้ถ้าบางทีมันไม่สูงนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเป็นหนังสือเล่มหนึ่ง หนังสือเล่มหนึ่ง นี่เป็นปกหนังสือนะครับอันนี้ก็คือ จำนวนแผ่น ถ้าตรงนี้ที่มันจะเป็นความสูงเนี่ยมันดันไม่สูงมันนิดเดียวเขาก็เปลี่ยนคำเรียกจากความสูงเนี่ยเป็นความหนาแทนนะครับเพราะฉะนั้นภาษาไทยเนี่ย มีต้อง3แบบเนี่ยนะครับแต่ตัวเนี้ยความสูงความลึกความหนาเนี่ยก็คือเส้นอีกเส้นหนึ่งที่มันจะเป็นเส้นที่3ที่ไม่ใช่ไอ้ความกว้างกับความยาวไอ้เส้นที่3นี่แหละเขาถึงเรียกมันว่า3D ซึ่งก็คือมีทั้งกว้างมีทั้งยาวมีทั้งสูงนะครับมีกว้างมียาวมีสูงอะไรเงี้ยนะครับ นี้เล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับเรื่องปริมาตร คราวนี้โดยส่วนใหญ่การหาบริเวณตรงนี้ว่ามันใหญ่ขนาดไหนเพื่อจะเอาไปเปรียบเทียบกับของอย่างอื่นที่มีปริมาตรอีกแบบหนึ่งดูว่าใครใหญ่ใครเล็กใครน้อยกว่ากันเนี่ยนะครับวิธี การหาตรงนี้มันก็ต้องแล้วแต่รูปร่างของมันนะครับถ้ารูปร่างแบบนี้ก็ใช้สูตรแบบนี้ถ้ารูปร่างแบบนั้นก็ใช้สูตรแบบนั้นซึ่ง แตกต่างกันออกไปนะครับแต่ถ้าเป็นรูปพื้นฐานตอนป .5 ป .6 เขาจะใช้รูปลักษณะเป็นพื้นฐานก็คือลักษณะเป็นกล่องจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ก็ วาดตามนี้แหละครับก็ส่วนใหญ่ก็วาดเป็นอย่างนี้ก่อนใช่ไหมเป็นแผ่นแล้วก็ทำให้มีความสูงตรงนี้แบบเอียงๆนั้นเราจะได้เห็นนะแบบนี้ก็ได้แล้วแต่จะวาดนะครับ หรือจะวาดไอ้กล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เป็นแบบเฉียงๆแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็วาดตัวความสูงตรงนี้เป็นเส้นตรงๆนะครับ คือถ้าอันนี้มันตรงใช่ไหมเราก็ต้องวาดตรงนี้เฉียงแต่ถ้าอันนี้เราวาดเฉียง อันนี้ก็วาดตรงได้นะมันก็จะเป็นรหัสทำนองนี้ถึงจะออกมาเป็นเชิงสามมิตินะครับซึ่งรูป เนี่ยแบบนี้มันก็จะมีความกว้างความยาวความสูงแล้วปริมาตรเนี่ย ปริมาตรของพวกนี้ก็คือเอากว้างมาคูณยาวมาคูณสูงนั่นเองอ่ะให้รู้แค่นี้ก่อนสำหรับรูปที่มันเป็นพื้นฐานป .5 ป .6 นะครับ โอเค คราวนี้เพลินมาทำไอ้ข้อนี้ <laughs> มันหนักกว่าเดิมก็คือว่ารูปมันไม่เชิงพื้นฐานแบบนี้แต่มันเป็นลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวจะวาด ในกระดาษนี้ให้ดูนะครับเนี่ยเขาบอกอ่านตามไปด้วยกันนะครับพื้นที่การเกษตรมีรูปลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมเอาก็วาดสี่เหลี่ยมมาตรงๆไปก่อนนะครับกว้าง120ตรงนี้ยาว180นะครับวาดไป คราวนี้เขาบอกว่าเขา ลวิทย์เนี่ยนะเขาต้องการขุดบ่อเก็บน้ำโดยรอบตลอดทั้ง4ด้านขนาด2เมตรนะครับ ความหมายที่เขาหมายถึงคืออย่างนี้นะคือเนี่ยนี่คือพื้นที่การเกษตรใช่ไหมเขาจะขุด บ่อเก็บน้ำแล้วก็เป็นบ่อที่มันอยู่รอบเลย คือ รูปร่างมันอยู่รอบพื้นที่เลยมันก็จะต้องขุดเข้ามาใช่ไหม ขุดเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็มาถึงตรงนี้ก็ มาแบบนี้แล้วก็แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ตรงนี้แหละ แล้วบริเวณตรงนี้แหละจะเอาไว้ใช้สำหรับเก็บน้ำ ใช่ไหมเก็บน้ำ เป็นเก็บน้ำส่วนไอ้ข้างในนี้ก็เป็นพื้นดินไงก็ปลูกต้นไม้ไป ว่าไปก็เป็นอย่างนี้นะครับ ทำนองนี้นะครับคราวนี้ความกว้างเข้ามาในของบ่อน้ำอ่ะเขาบอกว่าความกว้างเนี่ยเห็นไหมความมี บ่อเก็บน้ำเนี่ย ทั้ง4ด้านเลยมันกว้างแค่2เมตรใช่ไหม2เมตรนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเลข2เมตร เขียนไปนะครับ ตรงเนี้ยสีแดงๆเนี่ย2เมตรนะครับตรงนี้อีก2เมตรนะครับ ตรงนี้ก็2นะครับ ตรงนี้ก็2นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า พื้นที่เกษตรจริงๆตรงเนี้ย ก็จะเป็นสีชมพูเนี่ย จะเหลือเท่าไหร่ สีชมพูนะครับยกสีชมพูเนี่ยนะครับ ย้ายมาเขียนตรงนี้นะครับ ดูว่าความกว้างของพื้นที่ดินเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่นะครับ มาดูด้านกว้างก่อนนะครับตรงนี้120เนี่ยนะครับ120ความยาวข้างนอก120แต่ตรงนี้มัน2แล้วข้างล่างก็อีก2 2กับ2ก็รวมกันเป็นความยาว4เพราะฉะนั้น120ต้องลบไป4นะครับลบตรงนี้2ลบตรงนี้2ถึงจะได้เส้นสีชมพูนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ120ลบไป2ลบไป2 2ล่าง2บน2ล่างก็จะเหลือเป็น116เท่านั้นนะครับ มาดูความยาวข้างบนที่เป็น180นะครับ180นะครับข้างนอกมัน180แต่ถ้าลักษณะเส้นสีชมพูนี่หักทางซ้าย2หักทางขวา2ก็คือ180ลบทางซ้ายไป2ลบทางขวาไป2ก็เหมือนลบ4เนาะก็จะได้176นะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้น ก็จะเป็นตัวนี้นะครับกับตัวนี้นะครับ โอเค คราวนี้ เนี่ย คือบางคนเนี่ยจะพลาดตรงนี้ตรงที่ว่าเวลาทำสระหรือทำสี่เหลี่ยมรอบบ่อรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยคือนึกว่าลบ2อันนี้ทีเดียวแต่ลืมด้านนี้ไปอะไรเงี้ย ก็จะพลาดนะครับ แต่เราต้องลบ2ครั้งเพราะอันนี้คือทางซ้ายทางขวาอันนี้คือทางข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับสรุปแล้วมันก็คือ ขนาดของสีชมพูเนี่ยก็จะเป็น176กับ116นะครับเราจะหาพื้นที่ตรงนี้ก่อนนับตารางตรงนี้ก่อนว่าได้เท่าไหร่พื้นที่ก็เท่ากับ116คูณ176นะครับซึ่งเพื่อความรวดเร็วครูไปคูณในกระดาษทดมาเรียบร้อยแล้วนะคือ20416นะครับ เก็บไว้นะครับพื้นที่ คราวนี้มาดูพื้นที่ใหญ่ของเราพื้นที่ใหญ่คือเส้นสีน้ำเงินนะครับ คือเส้นสีน้ำเงิน นี่พื้นที่ใหญ่ จะเท่าไหร่นะครับพื้นที่สีน้ำเงินพื้นที่สี่เหลี่ยมสีน้ำเงินใหญ่ๆก็เท่ากับตัวเลขมาเลยนะครับที่เขาบอกมาคือ120คูณ180นะครับ ซึ่งคูณไปคูณละได้21600นะครับ โอเคอย่างนี้นะครับ คราวนี้แหละนะฮะ เราจะ มาหาตรงนี้นะครับคือคำถามเนี่ย เขาถามนี่ไง เขาถามสีส้มแล้วกันเขาถามว่าเรื่องน้ำเนี่ย น้ำในบ่อเนี่ย มันจะเท่าไหร่กี่ลูกบาศก์เมตรนะครับ น้ำก็คือบริเวณตรงนี้สีส้มที่ครูจะแรงเงาเข้าไป เนี่ยน้ำสีส้ม ประมาณนั้นแหละสีส้มเพราะฉะนั้น ปริมาตรน้ำนะครับ ปริมาตรน้ำในบ่อ ซึ่งก็คือ สีส้มเนี่ยนะสีส้มเนี่ยนะ ก็ตามนี้แหละก็เมื่อกี้ที่เขียนไว้ยังไงนะนี่ ปริมาตรนี่คือไงนะคือกว้างคูณยาวคูณสูงใช่ไหมแต่รูปร่างเห็นไหมรูปร่างของโจทย์ข้อนี้มันเป็นสีส้มแบบนี้มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมแต่มันเป็นสี่เหลี่ยมที่ตัดสี่เหลี่ยมมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินที่ตัดรูปสีชมพูออกไปเพราะเราจะคิดแต่บริเวณสีส้มเราก็แปลว่าไม่เอาสีชมพูก็คือเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีน้ำเงินซึ่งจะตัดสีชมพูทิ้งออกไปลบออกไปนั่นเองลบถึงจะได้สีส้มที่อยู่ตรงกลางๆระหว่างมันเพราะฉะนั้น เราก็เลยบอกว่าปริมาตรน้ำในป่าเนี้ย ก็คือพื้นที่ใช่ไหมพื้นที่สีน้ำเงินนะสีน้ำเงินลบพื้นที่สีชมพูแล้วกันแต่นี่คือพื้นที่นะ พื้นที่นะ คือพื้นที่เนี่ยพื้นที่ของเดิมเนี่ยถ้าเทียบแล้วก็คือกว้างคูณยาวเนี่ยถ้าพื้นที่ก็คือกว้างคูณยาวเนี่ยคือพื้นที่เวลาจะหาปริมาตรจริงต้องไปคูณส่วนสูงด้วยอย่าลืมนะครับเพราะมันเป็น3มิตินะครับ เพราะฉะนั้นไอเนี่ยปริมาตรเนี่ยเราคิดพื้นที่สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินก็คือกรอบใหญ่เลยนะครับลบนะครับ ลบข้างในที่ปลูกต้นไม้เนี่ยลบสีชมพู ลบไปเสร็จก็ยังเป็นพื้นที่ที่เป็นสีส้มแต่มันเป็นพื้นที่ไงเวลาจะคิดปริมาตรต้องคูณส่วนสูงด้วยนะครับ ทำนองนี้นะครับอ่ะคราวนี้สีน้ำเงินเนี่ยเราคำนวณมาได้แล้วนะครับก็ยกมา216 21600ลบพื้นที่สีชมพูที่คำนวณได้แล้วก็คือ20416นะครับจะได้เป็น4จะได้เป็น8จะได้เป็น1จะได้เป็น1เหลือแค่นี้นะครับตรงนี้นะครับวงเล็บนี้เหลือแค่นี้คูณส่วนสูงนะครับกลับไปดูที่โจทย์อีกทีนะครับโจทย์เนี่ย เห็นไหมเขาบอกอะไร นี่ไงเขาบอกไอ้บ่อน้ำเนี่ยมันนี่ไงมันลึกไงลึกก็คือส่วนสูงนั่นแหละนะครับลึกก็คือวัดจากข้างบนผิวน้ำลงไปด้านล่างเป็นความลึกแต่ถ้า เราไปอยู่ด้านล่างแล้ววัดขึ้นไปเราก็เรียกมันความสูงนะครับ เนี่ยตรงนี้2เมตรเนี่ยเอามาใช้เป็นความสูงตรงนี้นะครับ ก็จับคูณกันนะครับ2 4 8นะครับ2 8 16ทด1นะครับ2 1 2บวก1ก็เป็น3 2คูณ1ก็เป็น2ตอบนะครับ2,368นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ2368ตอบอย่างนี้นะครับ ใคร ตามไม่ทันก็กลับมาดูคลิปย้อนดูบ่อยๆนะครับแต่ว่ายอมรับว่าข้อนี้สำหรับป .5 นี่ลำบากใจจริงๆที่จะเข้าใจนะครับก็ฟังดูไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวพอถึงจังหวะที่ตัวเองเรียนไปถึงป .6 ก็อาจจะช่วยทำให้เข้าใจเพิ่มได้บ้างนะครับเพราะว่าจริงๆในแบบฝึกหัดที่เรียนในป .5 ป .6 ส่วนใหญ่รูปมันจะเป็นพื้นฐานไงเป็นรูปแบบนี้เป็นรูปกล่องแบบนี้กว้างคูณยาวคูณสูงซะส่วนใหญ่นะครับเพียงแต่ว่าโจทย์เนี่ยโรงเรียนเนี้ยโรงเรียนเขา เขามาตรฐานสูงเขาก็จะออกข้อสอบยากเพราะนั้นตัวโจทย์ไม่ใช่เป็นกล่อง ความจริงกล่องก็คืออย่างเงี้ยก็คือมีความลึกอย่างเงี้ยออกมาใช่ไหมความลึกออกมานี้แต่ตัวหน้าข้างบนเนี่ยมันไม่เชิงเป็นสี่เหลี่ยมเต็มๆไงคือเขาจะเอาแต่เฉพาะสีส้มก็คือต้องตัดสีชมพูทิ้งออกไปก่อนอย่างที่เมื่อกี้เราทำเนี่ยก็เลยต้องคำนวณสีชมพูด้วยเพื่อจะเอามาตัดออกคราวนี้ ตอนที่คำนวณสีชมพูเนี่ยขนาดของสีชมพูจะเป็นเท่าไหร่ก็ต้องเอาขนาดของสีน้ำเงินเนี่ยตัวนอกเนี่ยเอามาลบแต่บางคนจะลบแค่ข้างเดียวอย่างที่บอกไงลบ2แค่ครั้งเดียวลบ2แค่ครั้งเดียวลืมไปว่ามันมีอีกด้านหนึ่งตรงนี้ก็คือ จุดที่จะพลาดกันบ่อยๆนะครับ โอเคนะครับข้อนี้สวัสดีครับ